นี่ไม่ใช่ทริปตามรอยพี่จองกับคันแลนแต่อย่างใดแต่ไหนๆก็มานครสวรรค์แล้วจะพลาดได้ไง
ที่นี่ก็คือเขาหน่อ
ถ้าอยากดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นก็ต้องออกเดินทางกันตั้งแต่ตีห้าทางขึ้นจะเป็นบันไดปูนประมาณ เจ็ดร้อย ขั้น และนี่คือบรรยากาศตอนพระอาทิตย์เริ่มขึ้น อย่างที่บอกว่าไม่ได้เตรียมตัวจะมาชุดที่ใส่ขึ้นก็คือชุดที่นอนเมื่อคืนเลยจ้ะพอหมดบันไดปูนก็จะต้องมาไต่บันไดเหล็กแบบนี้เลย บันไดเหล็กค่อนข้างมีความชันนะ และต้องระวังลื่นด้วยกว่าจะถึงยอดเขาหน่อจะต้องปีนบันไดเหล็กแบบนี้ประมาณ เจ็ด บันได นี่คือวิวระหว่างทางพักเหนื่อยไปกันต่อ ถามว่าเดินยากไหมมันไม่ยากหรอกแต่มันมีความเสียวกับความสูงเพราะบันไดเหล็กบางอันคือชันแบบนี้เลยจ้ะแต่พอขึ้นมาแล้วหายเหนื่อยไหมก็หายเหนื่อยแหละเพราะว่าได้นั่งพักนอกจากขึ้นมาชมวิวสวยๆบนเขาหน่อแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นไฮไลท์และไม่ควรพลาดนั่นก็คือการกราบสักการะรอยพระพุทธบาท แล้วก็ใครที่จะขึ้นเขาหน่อแนะนำว่าให้มากับไกด์นะ สามารถติดต่อไกด์ได้ที่จุดจอดรถวัดเขาหน่อนะมากับไกด์เขาถ่ายรูปให้ด้วยจัดเต็มทั้งภาพและวิดีโอและแต่ละมุมที่ไกด์ถ่ายให้นะรับรองไม่ผิดหวัง ถ่ายรูปถ่ายคลิปจนหนำใจแล้วก็ได้เวลาลง จริง ๆ เขาหน่อมันเดินไม่ยากนะ แต่มันเป็นความหวาดเสียวมากกว่ายิ่งตอนขาลง ขนาดฉันไม่ใช่คนกลัวความสูงก็ยังแบบว่าใจสั่นเลยพอผ่านบันไดเหล็กมาได้ก็สบายเดินลงเรื่อยๆ และนี่คือจุดที่เป็นบันไดที่ตอนขึ้นฉันไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ามันมืด พอตอนลงเราก็จะเริ่มเห็นเจ้าถิ่นและวิ่งกันเต็มไปหมด แต่ถ้าเดินตัวเปล่าๆไม่มีของกินน้องก็จะไม่วอแวกับเราหรอก ถึงจะไม่ได้ตั้งใจมาขึ้นเขาหน่อแต่แรกแต่บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าจ้ะ